สวัสดีครับ FC ยามเช้าทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ เมืองหนึ่งแล้วกัน ผมไม่ขอบอกว่าเมืองไหน ตอนนี้ผมมาช่วยเหลือคนไทยที่เขามาขุดทองในต่างประเทศนะครับ ตอนเช้าเขาโทรมาหาผมนะครับ ว่าคุณชัยตอนเนี้ย เต็มใจด้วยแหละที่จะมานวดที่ต่างประเทศประเทศสวิตเซอร์แลนด์มาขุดทองนี่ แต่กลับกลายว่ามาโดน เจ้าของร้านนะครับเขาเทก็คือว่าเขาเจ้าของร้านบอกว่าเขาอาทิตย์นี้เขาจะไม่จ่ายให้ เพราะว่า เขาต้องเอาเงินของลูกน้อง ต้องไปจ่ายภาษีให้ลูกน้อง ไอ้คำว่าจ่ายภาษีให้ลูกน้องอ่ะ คุณเข้าใจว่า คุณไม่มีสัญญาการงานนะครับผม คุณไม่มีอะไรทั้งสิ้น แล้วเขาเอาเอกสารมาให้ว่านี่ไง เป็นเหมือน AHV ที่ต้องจ่าย <coughs> พันกับแฟรงค์เนี่ย ที่ลูกน้องเขามาจากอิตาลีต้องจ่ายให้หมด 4 คนนะครับผมต้องจ่ายให้หมดเนี่ย ตอนนี้ผมไม่เห็นหน้านะ เดี๋ยวผมจะซื้อตั๋วให้เขาให้กลับไปที่ประเทศอิตาลีนะครับ เพราะว่า เจ้าของร้านก็เคยไม่จ่าย ผมก็บอกโอเค อยู่ไหน ผมก็เลยมาณจุดเนี้ยมาช่วยเขานะครับผม เนาะเดี๋ยวก็จะยังไงก็จะฝากเตือน FC ที่อยู่เมืองไทย หรือที่อยู่อิตาลีเนี่ย คุณมาทำผิดกฎหมายแล้วเนี่ย คุณยังวันนี้โชคดีนะ ที่ยังเจอผม ผมยังซื้อตั๋วให้ แล้วส่ง ซื้อตั๋วรถไฟแล้วส่งไปที่อิตาลีได้ ณตอนนี้นะครับผมแต่สมมติว่าคุณไม่มีเงินเลยอ่ะ สมมติว่าคุณไม่มีอะไรเลย <coughs> แล้วเจ้าของร้านนวดเขาบอกว่าคุณ ต้องจ่ายภาษีเพราะสวิตเซอร์แลนด์ต้องจ่ายภาษีอย่าไปเชื่อเขาคุณอ่ะทำผิดกฎหมายอยู่แล้วมาขุดทองนี่มันผิดอยู่แล้ว แล้วไม่ต้องจ่ายภาษีอะไรทั้งสิ้นนะครับผม แล้วถ้าก็มีเอกสารมาว่านี่ไง เป็นชื่อนะต้องจ่ายประมาณพันกว่าเขาจะหา4คนทุกคนหมดเลยว่าต้องจ่ายให้เจ้าของ ใบนี้คือใบเงินที่เขาอะไรที่เขาต้องจ่ายเกี่ยวกับเงินเกษียณของเขาเองเขาเรียกว่า AHV ทุก3เดือนจะมา1ครั้งนะครับ ผมได้อ่านแล้วนะครับ มันเป็นชื่อของเขาไม่ใช่ชื่อของคุณ เพราะฉันไม่ต้องจ่ายนะครับผม พอลูกน้องเขาก็รู้ว่ามันไม่ต้องจ่ายอยู่แล้ว เพราะไม่ใช่ชื่อของเขาใช่ไหมเจ้าของร้านถ้าไม่จ่ายก็ออกไปทั้งหมดเลยนะก็เกิดเป็นปัญหาภาษาก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยมาที่นี่เขาก็บอกคุณชัยช่วยได้ไหมเพราะว่ามีปัญหาจริงไม่รู้จะทำไงดีนะครับ ผมก็เลยมาณจุดนี้นะครับ บางคนก็มา ไม่รู้มาจากไหนกันบ้าง ผมก็ไม่เข้าใจว่าอะไรเป็นไงบ้าง แต่สิ่งที่ผมทำได้ตอนนี้คือว่ามาช่วยเขานะครับ นะมาช่วยเขาแล้วก็ส่งเขากลับไปอยู่ที่อิตาลีเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นผมฝากเตือน FC ที่อยู่ทางอิตาลีหรืออยู่ทางโซนยุโรปนะครับผมถ้าเราไม่รู้อะไรจริง ถ้าเรามาแล้วไม่รู้จักเขาจริงอย่ามานะครับผมเพราะเจ้าของร้านตอนแรกเขาจะมาเขาทุกอย่างเขาบอกดีหมดอะนะครับมาไม่เป็นไรดูแลหมด พอมาจริงๆปุ๊บอะมาเทคุณทีหลังอะมาปล่อยคุณกลางลำอย่างเงี้ยแล้วคุณจะอยู่ใครอะ แล้วก็ออกไปเลยอย่างเงี้ย นะครับเพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็คิดก่อนทำนะครับ FC ไม่ใช่ว่าจะต้องการเงินฉันจะมาทำงานต่างประเทศมันผิดกฎหมายนะ ทุกอย่างผิดกฎหมายนะไม่ใช่ไม่ผิดกฎหมายคุณมาอยู่ที่นี่แล้วคุณมาขุดทองมันผิดกฎหมายอยู่แล้วนะครับ การที่ทำงานถูกต้องกันกฎหมายนั้นคุณต้องมีขอ permit B ถ้าคุณถือสัญชาติของอิตาลีนะครับผมเนาะถือสัญชาติของอิตาลีคุณได้ permit B 5 ปีนะครับแล้วคุณสามารถทำงานที่นี่ได้แล้วคุณอยู่ที่นี่ปุ๊บคุณสามารถเปลี่ยนงานได้หมดเลยทุกอย่างถ้าคุณมี permit นะครับผมเนาะคุณต้องเสียภาษีคุณจะมีอาการจ่ายประกันทุกอย่างแต่นี่มาขุดทองไม่ต้องเสียอะไรทั้งสิ้นนะครับถ้าโชคดีไปก็โอเคแต่ถ้าโชคร้ายตำรวจจับได้คุณก็โดน แบล็คลิสต์ในประเทศของสวิตเซอร์แลนด์แล้วเจ้าของร้านก็ต้องโดนปรับด้วยครับนี่คือขั้นตอนนะครับผม FC อย่างนั้นนะครับก็ฝากเตือน FC ทุกท่านนะครับที่อยู่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์หรือเจ้าของร้านจะทำอะไรคิดก่อนทำนะไม่ใช่ว่าอะไรฉันก็อยากได้เงินอย่างเดียวอย่างอื่นฉันไม่สนใจนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทำงานก่อนนะครับต้องช่วยเหลือเขาแล้วก็ส่งเขากลับไปอยู่ที่อิตาลีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ